สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับฟองนะ เดี๋ยววันนี้ฟองจะมาพาทำ quest รายวันสำหรับมือใหม่กันที่ ฟองคิดว่ามันควรจะทำนะ เพราะมันได้ของเยอะแล้วก็ที่สำคัญสำหรับฟองเลยก็คือตัวการ์ดรับวัสดุเพิ่มเติม ก็คือใบที่ฟองโชว์เมื่อกี้นะ แล้วก็เหรียญวัวเนี่ย ก็คือมันต้องทำให้ได้ค่า Active ทั้งหมด 130 ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรบ้างที่ฟองแนะนำมานะ ฟองว่ามันเร็วสุดแล้วของฟองสำหรับตัวฟองเองนะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าถ้าเราทำทั้งหมดเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างเนาะก็คือ 1 เราจะได้เงินทองอะ รวมทั้งหมด 1,500 เหรียญได้นมเล็ก 2 นมใหญ่ 5 ได้ผงเติบโต ผง fairy แหละ ทั้งหมด 30 แล้วก็มีได้เลเวล 240 แล้วก็เพชรอีก 30 เหรียญวัว 15 แล้วก็ได้กล่องสุ่ม buff ด้วย 25 นาทีใบ warp 1 อัน แล้วก็การ์ดวัสดุเพิ่มเติม ซึ่งการ์ดวัสดุเพิ่มเติมเนี่ยมัน 1 ใบมันจะใช้ได้ทั้งหมด 3 ครั้ง ก็เท่ากับเราจะได้ของรางวัลเพิ่มมา 3 อัน พวกของก่อสร้างอ่ะ ซึ่งมันจำเป็นมากๆเลยสำหรับการอัพบ้านของเรา อัพเลเวลของเราเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าการ์ดเนี่ยมันใช้ยังไง ก็คือ การ์ดมันจะกดใช้ 1 ครั้ง แล้วมันก็จะไปอยู่ที่ตรงตัวละครเราอะว่าเราเหลืออยู่ 3 ครั้ง ซึ่งการ์ดนี้มันไม่สามารถกดเบิ้ลได้นะ แบบให้เป็น 6 เป็น 9 อะไรเงี้ย มันใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 ไม่งั้นมันจะหายอะ แล้วเราก็ไปที่ quest ส่งของอะเราก็กดส่งเนี่ยปกติเราจะได้ ของแค่ 3 ชิ้น แต่ถ้าเรามีการ์ดเราก็จะได้เพิ่มอีก 1 ชิ้น อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมเราก็จะได้ 1 ชิ้นเนี่ยมันจะได้ 3 ครั้งเดี๋ยวฟองกดอีกรอบ นี่เห็นปะ มันก็คือทำให้เราได้วัสดุเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ชิ้น รวมกันก็ 3 ชิ้นนั่นแหละ ง่ายๆ ก็เดี๋ยวเราไปดู quest เลยแล้วกันว่าเราทำอะไรกันบ้าง อันที่ฟองทำมันก็จะง่ายๆ พวกตัดต้นไม้ ส่งของขวัญให้เพื่อน 10 คนนะ แล้วก็ ส่งของขวัญให้ NPC อ่ะ แล้วก็ แปรรูปของ แล้วก็ แปรรูปของนี่ก็คือที่เราทำกับโรงงานนะ แล้วก็ใช้ พวกผงแฟรี่อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ที่ทำได้ง่ายสุดก็ไป ปลูกต้นไม้ก่อนที่ใช้ผงแฟรี่อ่ะ โอเค ไป มันกระตุกอะ ทุกคนเล่นเกมกระตุกไหมฟองบางทีก็กระตุกบางทีก็ไม่กระตุกเล่นที่ไถอะมันกระตุกมากเลยนะ บางทีแค่เรามาปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็กระตุกของฟองอะ โอเคเดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันฟองต้องไปหาของก่อนอะเหมือน ในตัวไม่มีอะ เดี๋ยวต้องหาว่าไอ้ผงเติบโตผงแฟรี่อะมันอยู่ไหนก่อนแล้วฟองก็เพิ่งจัดกล่องไปเมื่อไม่กี่วันน่าจะเมื่อวานเองมั้งแล้วฟองก็หาของไม่เจอเว้ย <laughs> คือแบบพอจัดใหม่ก็หาของไม่เจอต้องมานั่งไล่หา เวียนหัวเลย ไหนอะ อุ้ย ตอนแรกคิดว่ามันอยู่ใน NPC แต่เหมือนมันไม่มีอะ อยู่ไหนวะ หรือว่าอยู่ในจุดๆไม่มี อ๋อนี่ โอเคเอามาอันนึง ไปกัน ไม่รู้หน้าหนาวมันใส่ต้นอะไรได้บ้าง <laughs> ฟองก็จำอะไรไม่ได้แต่ก็วางติดๆกันไว้อะแบบมันวิ่งไปตรงไหนก็ใส่อันนั้นนั่นแหละ โอเค นี่ เดี๋ยวเสร็จหรือยังนะ น่าจะเสร็จแล้ว quest น่าจะเสร็จแล้ว เฮ้ยเสียงแกะเสียงวัวดังมากเลยไม่ชอบเลย เดี๋ยวเราไป ตัดต้นไม้กันต่อนะ ก็เดี๋ยวมาไล่ตัดให้ครบ10ต้นกัน ก็ไล่ตัดไป ชุบฉับชุบฉับ ตัดได้3ต้นเองอะแต่ในบ้านถ้าพวกแบบต้นเล็กๆก็ตัดได้นะที่มันสมมติเราตัดไปแล้วแล้วมันเพิ่งเกิดอะเป็นต้นน้อยๆอะเราตัดมันก็ขึ้นเหมือนกัน แถมไม่ต้องตัดนานด้วย เราไปไล่หาต้นไม้ก่อนนะ มีต้นไม้ที่ไหนบ้าง น่าจะข้างบนมีอยู่ไม่กี่ต้นเพราะว่าเหมือนฟองไม่ค่อยได้แบบเคลียร์บ้านเท่าไหร่อะ ชงเชงเหลือต้นเดียว โอเค คราวนี้เราก็เสร็จ2 quest แล้ว อ่ะ เดี๋ยวอันต่อไปเรามาทำ quest ส่งของกันดีกว่าที่ทำออเดอร์แต่ฟองส่งไปแล้วนะ3อัน จริงๆมันต้องส่ง8อันก็เดี๋ยวไล่ส่งไป โอเคส่งเลย กดส่ง ส่งไปส่งไปแต่จริงๆถ้าเล่นจริงๆวันหนึ่งมันก็ส่งเกิน8อยู่แล้วนะ แต่ก็ ส่งไป โอเค ยังขาดอีกอันหนึ่งอ่ะ กลับไป เสียงไม่มีกลับไปส่งก่อน โอเค เสร็จแล้ว <laughs> เมื่อกี้เสียงหายพูดอะไรไปวะนะ แบบฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวอันต่อไป เป็นอันถ้าง่ายที่สุดเลยส่งของขวัญให้เพื่อน กดไปโลด ให้ครบ10คนนะแล้วก็ คัดคนที่ให้คนที่แบบ เราส่งไปแล้วเขาส่งกลับมาให้เราอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็จำได้ไม่หมดหรอกแบบเพราะเพื่อนเขาก็จะ ส่งของมาให้เราด้วยใช่ไหมแล้วก็ส่งไปเถอะ เสร็จไปอีกหนึ่ง quest มา อันต่อไป ฟองยังไม่กดรับของนะแต่จะกดทีเดียวจะได้แบบดูรู้ว่าแบบ ได้มาเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีการออนไลน์ให้ครบ30นาทีเนี่ย อันนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรแค่ on ให้ครบ30นาทีแค่นั้นแหละก็ได้แหละ แล้วก็อันต่อไปเป็นที่ เราทำวัสดุนะ ไม่ใช่วัสดุสิเขาเรียกอะไร ผลิตของอ่ะ เราผลิตของให้ ได้20ชิ้น เราก็จะผ่าน quest นี้ แต่ของฟองอ่ะ คือ ปกตินะ เราก็จะทำทิ้งไว้ก่อนนอนอยู่แล้วใช่ไหม พอเราตื่นมาหรือว่าเรามาเล่นน่ะ ของมันก็จะมีค้างไว้ ดังนั้นพอเราเก็บของเข้าตัว quest มันก็จะผ่านโดยอัตโนมัติ ถ้าหากเราทำทิ้งไว้เกิน20ชิ้นนะ โอเค อันนี้ของฟองก็ครบแล้ว ถ้าครบมันจะมีเสียงติ้งอะไรเงี้ย มาบางทีมันก็ดีนะ มันทำให้เรารู้ว่า อันนี้เรา quest เสร็จนะ หรืออะไรอย่างงี้ ฟองว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่มันมีเสียงบอกเนี่ยแหละ เดี๋ยวฟองก็ขอทำของไปเรื่อยๆก่อน จะได้ แบบทำทิ้งไว้ไม่เสียเวลา
A few moments later.
เสร็จแล้ว เดี๋ยวอันต่อไปเลย เดี๋ยวเอาของให้ NPC กันนะ ให้ทั้งหมด อ้าว ลืมกี่คนอะ10คนเปล่า โอเค เดี๋ยวฟองจะเอา อันนี้ไปให้น้องที่ส่งของให้เราทุกวัน แล้วก็เอาของไปให้ NPC คนอื่นๆด้วย เดี๋ยวขอเตรียมของแล้วก็ เดินทางไปให้เลย เอาการ์ด ให้น้องก่อน แล้วก็ ให้คุณคนนี้เป็นดอกไม้ สองคนแหละ ต่อไป เอาของให้ใครดี ให้ครู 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 แล้วก็ให้คุณลุง คุณลุงนี่ให้อะไรก็ได้ แต่ว่าคุณลุงไม่ชอบน้ำตาล คุณลุงไม่ชอบความหวาน แล้วก็แต่ว่าดาวมันเต็มแล้วไงก็ให้ได้ แล้วก็เลยให้เด็กๆ คือมาโรงเรียนมันเป็นที่ที่แบบ คนเยอะสุดแล้วอะในความคิดฟองอะนะ จะมีโรงเรียนแล้วก็หน้าร้านเสริมสวย แต่หน้าร้านเสริมสวยก็จะเป็นบางวันบางวันที่พวกคุณป้าคุณป้าเขามานั่งอย่างเงี้ยเขาก็มานั่งกัน แล้วก็มาเอาของให้ได้ กี่คนแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอดูมันจะขึ้นมาบอกเรา อ้าวแต่นี้ไม่บอกหรือฟองให้ครบแล้ว น่าจะยังไม่ครบนะ มันน้อยไป นี่ ครบแล้ว ตอนนี้เราก็ทำเสร็จหลายอย่างแล้วเหมือนกันนะ ลองนับไหม หรือจะรับไปเลยดี จริงๆก็ กดรับเลยดีไหม โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอ ให้มันครบ 30 นาที ของฟองตอนนี้ 29 นาทีแหละ ถ้าครบ 30 นาทีก็จะได้อีก 5 แต้ม เอ๊ะ แล้วจริงๆก็จะมี quest อันนี้ด้วย ที่ฟองได้ 25 แต้มแล้วอ่ะ มันก็มี quest อีก quest หนึ่งเป็น quest ที่ดูโฆษณา 3 ครั้ง ฟองก็น่าจะรับไปแล้วเหมือนกัน อันนั้นคือฟองชิ่งดูไปก่อนนะเนาะ เพราะว่าถ้าจะมาดูในนี้เดี๋ยวมันยาว ก็แปลว่าฟองได้ quest จากโฆษณานะ 20 แล้วก็ได้ quest จากการ login เนี่ยอีก 5 ก็ครบ 25 ชิ้น โอเค ตอนนี้ของฟองน่าจะครบ 30 นาทีแหละ เดี๋ยวมารับ กันดูว่าได้ครบไหม ทั้งหมด 130 แต้ม ก็ยังไม่ครบนะ เราได้ทั้งหมดตอนนี้ 100 แต้ม เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันเพิ่มก็คือ ใช้ทอง 5,000 แล้วก็ใช้เพชร 10 ชิ้น ถ้าตอนนี้เราขาด 30 เนาะ ถ้าเราเอาไปใช้ก็น่าจะได้อยู่ที่ 25 เพชร 25 แต้ม ก็จะขาดแค่ 5 แล้วเดี๋ยวเหลืออีก 5 อัน เราดูกันว่าเราเอาไปทำอะไรดี ไป ซื้อของกัน ฟองจะไปใช้เงินด้วยการซื้อแป้งนะ ส่วนใหญ่ฟองจะซื้อแป้งไว้ทุกวันอยู่แล้ว เพราะเอาวัตถุดิบไปคราฟดีกว่า แป้งก็จะไม่คราฟเอง ก็ซื้อเอา นี่ ซื้อเลย ตุบๆ เสร็จอีกหนึ่ง quest แล้วก็ส่วนการใช้เพชรของฟอง ฟองจะไปใช้เพชรด้วยการที่ไปเปิดของขวัญบ้านเพื่อน เพราะว่า โดยปกติแล้วอะเปิดของขวัญอะมันใช้10เพชร อันเนี้ยคือ quest มันผ่านแล้วใช่ปะแต่บางทีเราจะได้มามากกว่า10เพชร เช่น11เพชร12เพชร14เพชรอะไรเงี้ย ได้เยอะสุดฟองน่าจะเคยได้ที่ประมาณ17นะ หรือเปล่า คือจำไม่ได้แต่คือส่วนใหญ่อะมันได้เยอะเยอะกว่าเดิมอยู่แล้ว บางคนก็ขาดทุนแหละ แต่เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วถ้าเราไปหลายๆที่อ่ะ มันก็คุ้มค่าอยู่ นะ แต่ข้อเสียของการไปบ้านเพื่อนคือมันโหลดนาน แล้วฟองก็ไม่รู้ว่าคนอื่นโหลดนานไหม แต่คือบ้านฟองโคตรละโหลดนานโคตรแบบ น่าเบื่อ นั่นพอเรามาถึงบ้านเพื่อนฟองก็จะได้เราก็จะได้เก็บของไปด้วย คือของพวกนี้มันหายากอะ่ะ นี่แล้วก็มากดนี่ที่นี่ได้14เพชรแถมได้ของมาอีก1อัน คือถ้าใครว่างหรือว่า ไม่มีอะไรทำจริงอะ่ะ หรือหาเพชรด้วยวิธีอื่นไม่ได้แล้วอะ่ะ มาบ้านเพื่อนก็ได้นะ ฟองว่ามันคุ้มเดีย โอเค เราก็เสร็จอีก1 quest เนาะอ่ะ เราก็รับของมาอีก2อัน ก็เท่ากับตอนนี้เราได้แต้ม125แต้มแหละ เดี๋ยวดูขาดอีก5แต้มเรามาทำอะไรกันดี ตอนนี้เท่าที่เห็นที่เหลือนะ ก็จะมี ตีหินได้แร่ได้แร่ เขาเขียนผิดไงคำว่าเก็บพืชผลในแดนลี้ลับเนี่ย คือไม่ใช่เก็บอะไรนะ คือเขาแปลผิดแต่จริงๆแล้ว มันคือการไป เก็บหิน ตีแร่ เป็นการไปตีแร่ในเมืองอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการฆ่ามอน ซึ่งใครสะดวกไปอันไหนก็ได้ เอาที่เราสะดวกอะส่วนฟองก็บินไปตีแร่แหละ เจอกัน ตีแร่20อันก็แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ก็ได้ไล่ตีไป โอเค
2 hours later.
ครบแล้ว โอเค แล้วก็มารับของกัน นี่ ในที่สุดเราก็ทำ quest กันสำเร็จ ดีทุกคน เราใช้เวลาทั้งหมดรวมๆน่าจะประมาณแค่ประมาณ20นาทีได้ไหมอ่ะ เนี่ยถ้าสำหรับมือใหม่นะคะ ฟองก็แนะนำให้ทำทุกวันนะ มันได้ของเยอะ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะ มันได้เหรียญวัวด้วย ซึ่งเหรียญวัวเนี่ยใช้เงินซื้อไม่ได้ ไม่ว่าจะเงินในเกม เงินจริง หรือว่า เงินอะไรก็ตามแหละ แต่ก็บางจริงจะมีบางกิจกรรมนะที่แบบมันทำแล้วได้เหรียญวัว ซึ่งก็หวังว่า ใครๆก็คงอยากได้เหรียญวัวเนาะ ก็ฟองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากได้เหรียญวัว โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ อยากทำอะไรก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการเนาะ วันนี้ฟองไปก่อนนะคะ บาย หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe และติดตามด้วยนะครับ